สวัสดีครับ FC ทุกท่านครับ สวัสดีตอนเย็นเนาะ คราวนี้นี่ก็เวลาประมาณ 5 โมงกว่าแล้วครับ มืดครึ้มเลยครับ ฝนมืดครึ้มอีกแล้วครับ FC ทุกคน เดี๋ยวเย็นนี้ก็จะไปนู่นครับ ว่าจะเอาไปหากับข้าวเย็นเนาะ ไปงมเอาหอยเชอรี่เนาะ ริมคลองเนี่ยแหละครับ คลองหน้าปากซอยนี่แหละ คลองหน้าปากซอย เอาสัก 5 ดวงพอเนาะ <laughs> ได้ไปแล้วห้าดวงเนาะ เดี๋ยวให้ดูเนี่ย ได้ไปแล้วสักห้าลูกเนี่ย นี่ เราไปเขี่ยเศษสวะมันลอยตามน้ำมาเนี่ย ก็เลยได้มาห้าดวง ห้าลูก ปลานี่เขา น้องเขาตกปลาเนี่ย ก็ตกได้ ส่วนหอยนี่ก็เราเก็บมาริมคลอง ตอนไปหาไม่ได้หาเลยเนาะ ฝนจะตกแล้ว มืดครึ้มเลยครับเนี่ย ตกแล้ว ตกแล้วครับ ตกแล้ว เดี๋ยวหากับข้าวก่อนเนาะ เนี่ยลมแรงมาก ลม เนี่ยมืดครึ้มมาเลยเนี่ย โอ้โห เนี่ยครับ ตกแล้ว ฝั่งนี้ตกแล้ว เนี่ยฝั่งนี้ตกแล้วครับ เดี๋ยวไปหาก่อนครับ หาถุงมาใส่ก่อนนะ เอาเราไปใส่นะ นี่มั้ง ไป ขออนุญาตไปหาเชอรี่นะครับ หอยเชอรี่เอามาลาบก้อยเนาะ แซ่บๆ ครับผม เอามาแล้วครับ ว่าทีแรกว่าจะเอาแค่ห้าลูกพอเนาะ แต่มันได้เยอะครับเนี่ย เนี่ย ได้มะขามป้อมมาด้วย มะขามป้อมริมคลองครับเนี่ย นี่ ขนาดนี้แหละครับ FC ทุกคน มีแต่หัวใหญ่ๆ เลยครับ เนี่ย ส่วนมะขามป้อมก็เนี่ย นี่ปลาน้องเขานี่ ในเส้นนี้เลย นี่ไง FC ทุกคน คนได้ลาบได้ก้อยอยู่เนาะ อันนี้ห้าลูก ไปเอาในคลองครับ ผักตบชวามันลอยมา มาเกาะริมคลอง ก็เลยเราไปเก็บเอามาเนาะ มันลอยมาตามน้ำ มีแต่หัวใหญ่ๆ เลยครับเนี่ย มะขามป้อมมะขามป้อมริมคลอง นี่ครับ ได้ประมาณนี้แหละครับ นี่ น้ำใส่หน่อย หอยเชอรี่ <laughs> กบไม่ได้ไปหา หอยเชอรี่ นี่มะขามป้อม
เดี๋ยวไปนั่งรอก่อน
มะขามป้อม ลูกดกเลยอะ อยู่ริมคลอง หอยก็อยู่ริมคลอง หอยดำหอยทอง <laughs> หอยดำหอยทอง
ไม่ได้ชะเง้อดูบ้านตัวเองเนาะ
นะ
ตรงคลองนั้นอะ
ดูก็เยอะ มันอยู่ในนั้นดิ มันก็เยอะอยู่นะนั่น แต่ <coughs> ไม่ได้มีเวลาไปตักเอา
ตรง เขื่อนตรงนั้นตรงประตูน้ำนะ อุ้ย อย่าบึ้งไรเต็มเลยอ่ะ
เอาหม้อมาให้หน่อย
โอ้ย
เดี๋ยวจะต้มหอยกันครับ ต้มแล้วก็เอาแกะเอาเฉพาะหัวมัน ขี้มันทิ้งตามันทิ้ง เอาเฉพาะหัว อร่อยเท่ากับหมึก ทะเลแหละครับ ส่วนมะขามป้อมก็ เอาไป เป็นยาแก้ไอ กินกับ น้ำพริก มาจำเจล เดี๋ยวจะเอาเชอรี่ต้มแล้วก็แกะเอาเฉพาะหัวมันครับ เดี๋ยวจะไปก้อย หรือลาบก้อย ขออนุญาตไปต้มครับ ต้มแล้วครับ ต้มเสร็จเรียบร้อยแล้ว
มะนาวในตู้ก็มี มะนาวในตู้ก็มี
ไม่มีน้ำแล้วมั้งไปเอาเนาะเอามา สักลูกหนึ่ง จะเอาหม้อบอก ร้อน เก็บข้างๆเนี่ยออก ขอบดำๆเนี่ย ขอบดำฝั่งนี้เป็น ระบบขับถ่ายของมันนะขอบเนี่ยนะครับ ฝั่งนี้ไม่ใช่ ฝั่งนี้ครับสังเกตดูดำๆไข่ออกเหมือนกันไข่ ออกเหมือนกัน แล้วขอบเนี่ยระบบขับถ่ายมัน เนี่ย แล้วก็เอาลูกกระตามันออก เนี่ยลูกกระตามันออก ลูกกระตากับปาก อยู่ด้วยกัน นี่ เนี่ยขอบดำๆออก ระบบมันถ่ายออกข้างหน้า นี่ลูกกระตามัน ออกครับ นี่แค่นี้ นี่ขี้เพี้ย <laughs> เป็นหัวล้างแล้วนะ ล้างแล้วก็ซอย ล้างเสร็จแล้วครับนะทำการซอยแล้วครับ ซอยตามใจชอบ ชิ้นเล็กชิ้นใหญ่แล้วแต่ นี่ ล้างเมือกออกให้หมดแล้ว เราต้องซอย ชิ้นเล็กๆพอประมาณครับ เสร็จแล้วครับ เก็บน้ำก่อนเนาะ ทำการปรุงเนี่ย พริกกระเทียมข่า ผงชูรส เกลือ ข้าวคั่ว แล้วก็ต้นหอม ใบโหระพา มะนาว ใส่มะนาวเนาะ มะนาวหนึ่งลูกเลย เราชอบเปรี้ยวไง พริก กระเทียมข่าเนี่ยตำให้ละเอียดแล้วก็ผงชูรส แล้วก็ต้นหอมโหระพาใส่เลยไป ครั้งเดียวเลย ใส่เกลือนิดนึง ใส่เยอะเดี๋ยวเค็ม เพราะว่ามันเปรี้ยวแล้ว พอ ข้าวคั่วครับคั่วตำเอง ข้าวคั่ว1ช้อน 2ช้อนพอ หมดแล้วนะครับ ปรุงเสร็จแล้ว คลุกเคล้าให้เข้ากัน อาหารแบบบ้านๆครับ ลาบ หอยเชอรี่ คลุกเคล้าให้ผงชูรสละลายเนาะ ต้องคลุกเคล้าให้นานๆหน่อย ให้ผงชูรสมันละลาย เกลือละลาย ชิม แซ่บๆแบบบ้านๆ6 โมงแล้ว เพิ่ม ไม่เค็ม พอทีนี้พอ ไม่ต้องเวลาชิมไม่ต้องชิมเยอะ <laughs> เดี๋ยวหมด ของมีน้อย พอดีเลย แซ่บๆครับผมครับ แซ่บๆแบบบ้านๆเนาะ ก้อยหอยเชอรี่ เก็บเชอรี่มาริมคลองนะ ก็ พอได้กินอยู่ครับนี่เปลือกมัน แซ่บๆแบบบ้านๆครับเดี๋ยวเอาไปกินข้าวครับกับข้าวเย็นนี้เนาะก็ประมาณนี้แหละครับ แซ่บๆผมเสร็จแล้วครับ FC ทุกคนนี่ เสร็จแล้วกินข้าวด้วยกันครับ นี่ก็ทอดมัน
ลาปลาลา
ปลาสร้อย อันนี้ก็ ก้อยหอยเชอรี่ ลาบก้อยหอยเชอรี่แซ่บๆด้วยกันครับ FC ทุกคน ข้าวเย็นนี้ก็ประมาณนี้แหละครับ หอยริมคลอง อืม
ลุงที่ใส่ได้ ลุงดู
กินข้าว ขออนุญาตกินข้าวครับ FC ทุกคน แค่นี้แหละครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมให้กำลังใจครับผม ทอดมันปลาสร้อย อันนี้ก็ ก้อยหอยเชอรี่แซ่บๆแบบบ้านๆง่ายๆครับ สวัสดีครับ